เจ้าของค่ะมันธรรมชาติอยู่
มาจากไหน
อู้บินมาก็มี <laughs>
เมื่อกี้แมวมาจากนู้นมาไม่เห็นเห็นมันเลยอ่ะดูดิบินมาสองตัวลวงลูกอันนั้นรถเป็ด แล้วผู้สาวไปไหนจ๊ะ คนตกปลาหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ไอ้หนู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 เขาเรียกอะไรน่ะ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยดูดูดู
เรียกอะไร
ตัวตุ่นเหรอ หนูนะ
แต่บ้านเขาไม่ใช่เรียกว่าหนู
อย่าโยนให้มันหน่อยดิแมว
นี่เยอะแยะเลยน่ะน่ะ
โยนโยนโยนให้มันโยนให้มัน เอาขนมให้มันมากินขนมอ่ะ ตัวอะไรวะ
บ้านเราก็เรียกหนูใหญ่เนาะ
เออหนู
บ้านเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
หนูยาย นี่ตัวไอ้นี่มันตัวอะไรไม่ใช่ตัวตุ่นเหรอแมว
ไม่ใช่ บอกมาสิ wie heißt du? Wie heißen Sie?
<laughs> ถ้า พูดได้ดิฉันกลับบ้านจักรยานก็ไม่เอา
อย่าเพิ่งกลับสิขอหวยกันก่อนพี่บินมาชนหัวพี่นะโอ้ยหัว
บินมาบินมา
Wie heißen ต้องเจออยู่ไปขับขี่ฮะ ไปชวนญาติมาหน่อยสิ
เหินฟ้ามาเลย นู่นก็มาอีกแล้วแมว
คนงามนะ
ใช่ไหม
ปีที่แล้วจะมาเอาขนมปังมาให้จะชิงกินนะ <laughs> ปีนี้มาให้แล้ว
แย่งหมาเอ้ยแย่งแย่ง แย่งหงกิน มันตัวอะไร ดูนางแบบ
คุกขาก็
<laughs> พากันมาเก็บ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ
วันที่แมวไปบ้านพี่น่ะมันยังเป็นใบแบบว่ายัง
อืมโอ๊ยโอ๊ยโดนตำแยฝรั่ง
ไม่แตกเลยนะ <laughs> แมวบอกแล้ว
โอ้โห อยู่ในดงตำแยฝรั่งเลย
บอกว่าให้ระวังตำแยมันเยอะ
แกก็ อันนี้ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ เก็บไปดอง อุ้ยเอ็นชูดิกุ้ง
ใหญ่นี่
น่าเก็บอันนี้ไปกินจัง
มาทำอะไรคะ
ไม่เก็บผักค่ะ ผักที่ห้างมันแพง
ผัก
<laughs>
อะไรก็แพงไปหมดช่วงนี้
สงครามเกิดผักที่ห้างมันแพงแล้วมาเก็บผักป่ากินนะ เก็บผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ
จะเก็บผักตำแยไปนะ
ว้าย
<laughs> ดูมีตำแยกับฝรั่ง
นี่ผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง
ตะกร้าน่ารักน่ารัก
น่ารักไหม <laughs>
จะ
นาง นางไปด้วยทุกงาน
จำจำได้ว่าเก็บเห็ดก็แต่ใบนี้แหละ
เออ นี่
ดีๆนะคะตำแยกับฝรั่งเอ้ยตำแย <laughs> ตำแยกับผักเสี้ยนตำแยกับฝรั่ง <laughs>
โอ้
กำลังอวบๆเลยฝนเพิ่งตก
โอ้ย ทั้งหนาม โอ้ย เอายากเนาะทั้งหนามไอ้นี่
ของฟรีพี่ของฟรีมันนิดนึงนิดนึง
ของฟรีใช่ไหมอย่าบ่นใช่ไหม
อย่าบ่น
อย่ากับน้ำพริก
<laughs> ถ้าเก็บผัก
โอ้ยกลัวไปตอน <laughs> เก็บผักยังกะ ยังกะนางงาม เฮ้ย
ถุงมือก็ไม่ใส่
ไม่ใช่ถุงมือใส่แล้วมัน ไม่ถนัดไง แต่ว่ากลัวหนามอ่ะ ทั้งหนามตำแยทั้งหนามไอ้ นี่
น้ำไม่ใช่นะ
ไม่ตกหรอกไม่ได้ไปฉี่ <laughs>
เหรอ
ไม่ตกหรอกเรือนะไม่ได้ไปฉี่
ไม่บอกว่าเป็นเมียฝรั่งหาอยู่หากินไม่เป็น
อืม
เนี่ยตัวดีเลย
นี่แหละตัวหาอยู่หากินเลย อืมดูนะเด็ดกรอบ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 เลย มันเยอะจริงๆเลย ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ เวลาเม็ดมันออกนะแมว เก็บผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ เก็บผักเสี้ยนไปดองจ้า นี่โอ้ยอ่อนดีจังเลย สะอ่อนสะอ่อน อ่อนกรอบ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 เลยค่ะพี่น้อง ใหม่ๆอ่อนๆ
กรวบกรวบกรวบป่าผักเสี้ยน
กรวบกรวบเลย นี่อื้อหือสะออนจัง ไม่สะออนอะไรสะออนมันอ่อน <laughs> มันกำลังขึ้นใหม่ๆเลยไง
ถูกฝนเนาะโดนฝนขึ้น
อืม
ต้นไม่ค่อยโตแต่อวบ
มันไม่โตเพราะว่ามันถี่ไง
ใช่
มันถี่มันก็เลยไม่ค่อยโต น่าเอาเม็ดไปหว่านบ้านเราเนาะ
อือฮะ
ปะ นี่ค่ะ